You got me aching, got me wanting more. Yeah, got a feeling never felt before.
สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ คนที่ติดตาม Instagram ซู่ชิงเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยอยู่นะคะว่าซู่ชิงจะหยิบเอาหนังสือที่ตัวเองอ่านเนี่ยออกมาแนะนำแล้วก็ออกมารีวิวให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะซู่ชิงจะพาทุกคนไปเลือกซื้อหนังสือพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะขับรถไปที่ร้านหนังสือ Asia Books นะคะเพื่อไปเลือกหนังสือที่ซู่ชิงอยากได้ โดยที่รถยนต์ที่เราจะขับไปในวันนี้ก็คือคันนี้ค่ะ Honda City Hatchback e:HEV ค่ะ ก่อนที่เราจะขับรถคันนี้ไปเลือกซื้อหนังสือด้วยกันนะคะซู่ชิงอยากจะให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับ Honda City Hatchback e:HEV คันนี้กันก่อนนะคะ นี่เป็นรถ Hatchback ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Sport Hybrid i-MMD ที่เป็น Full Hybrid นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยแรงแต่ว่าประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Hatchback นะคะก็เป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากๆ เพราะว่ามีโหมดในการที่เราจะเก็บของแล้วก็โหมดเบาะที่นั่งเนี่ยหลายโหมดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์รถคันนี้กันค่ะ Honda City Hatchback e:HEV ที่เราจะขับกันในวันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับชุดแต่ง อาร์ เอส นะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้มากขึ้นนะคะ ตอกย้ำความสปอร์ตที่ว่าเนี่ยด้วยสีนี้ค่ะ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty Metallic นะคะ ส่งให้รถคันนี้เนี่ยมีความสดใสเป็นวัยรุ่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ด้วยความที่เป็น e:HEV นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เรามองเห็นได้ชัดนะคะ นั่นก็คือ H Mark หรือว่าโลโก้ Honda ตรงนี้เนี่ยก็จะล้อมรอบด้วยกรอบสีน้ำเงินสวยเลยนะคะ ในขณะที่มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส แบบนี้นะคะอยู่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของรถค่ะ กระจังหน้านะคะเป็น glossy black นะคะ ในขณะที่ช่องรับอากาศเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาให้เป็นหกเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นสำหรับไฟหน้านะคะก็เป็นไฟหน้าที่มี detail ลูกเล่นที่น่าสนใจนะคะ เป็นไฟหน้า daytime นะคะ แล้วก็มี auto high beam ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ซึ่งก็มีความโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะมาพร้อมกับล้ออัลลอยสปอร์ต สิบหก นิ้วนะคะ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างที่เป็นดีไซน์แบบสีดำล้วน สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนมือจับประตูเนี่ยก็มาพร้อมกับปุ่มที่เราสามารถกดล็อกได้ตรงนี้แบบที่ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยค่ะ มาถึงดีไซน์ทางด้านท้ายรถบ้างนะคะ ก็เริ่มจากไฟนะคะที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ค่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะมีโลโก้ อาร์ เอส แล้วก็โลโก้ e:HEV อยู่ข้างๆกันนะคะ บ่งบอกความเป็นขุมพลัง e:HEV ด้วยนะคะ โลโก้ H-Mark ที่เป็นกรอบสีน้ำเงินเนี่ยก็มาอยู่ที่ข้างหลังตรงนี้เหมือนกัน รวมถึงดีไซน์แบบหกเหลี่ยมเนี่ยก็รับกันกับด้านหน้าเลยนะคะ มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมาในรูปแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าโหก็สามารถเก็บของได้เยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่ารถคันนี้ที่บอกว่าอเนกประสงค์มากๆเนี่ยเพราะว่ามีรูปแบบการพับเบาะได้หลายแบบ แปลว่ามีโหมดการเก็บสัมภาระได้หลายแบบเลยละค่ะเบาะนั่งด้านหลังแบบ Ultra Seat เนี่ยสามารถแยกพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะคะ ก็ทำให้ปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกก็คือ Utility Mode นะคะ เบาะหลังทั้งสองด้านปรับพับเรียบเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลัง Long Mode เบาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยปรับพับเพิ่มพื้นที่เก็บของในแนวยาวนะคะ Tall Mode เบาะด้านหลังพับขึ้นเพิ่มพื้นที่เก็บของในแนวสูงได้ แล้วก็ Refresh Mode ค่ะ เบาะด้านหน้าพับเชื่อมต่อกับเบาะด้านหลังสร้างพื้นที่ผ่อนคลายนอนพักผ่อนสบายๆเลยค่ะ มาดูข้างในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากพื้นที่ข้างหลังเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยซู่ชิงปรับให้เบาะคนขับเนี่ยอยู่ในระดับที่กำลังขับได้สบายๆแล้วนะคะ คือไซส์ตัวแบบซู่ชิงเนี่ยขับได้สบายๆ เหลือพื้นที่ด้านหลังให้ตั้งขนาดนี้แน่เนี่ยแบบซู่ชิงนั่งนะคะ ก็มี legroom เหลือเยอะเลย แล้วก็ headroom เนี่ยก็เหลือสบายๆด้วยเลยนะคะ เบาะของรถคันนี้นะคะ ใช้วัสดุเป็นหนังหนังกลับแล้วก็ผ้าค่ะ ซึ่งก็จะมีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถด้วย ตรงด้านหน้าซู่ชิงตรงนี้นะคะ มีช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังที่เราสามารถบังคับเปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ มี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้นะคะ สอง อันเป็นแบบที่จุดบุหรี่ค่ะ ก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ ถ้านั่งกันมา สอง คนเนี่ยก็เอาที่วางแขนลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เดินทางสบายขึ้น แล้วก็วางแก้วได้ สอง ใบด้วยค่ะ อ่าเรามาลองที่นั่งคนขับกันบ้างนะคะ เข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางเลยแหละ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะคะ มี paddle shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้วยนะคะ เบาะที่เมื่อสักครู่คุยกันว่าเราเป็นเบาะที่เป็นเบาะหนัง แล้วก็เป็นเบาะผ้าเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาที่เบาะคู่หน้าด้วยการเล่นกับสีแดงตัดขอบแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตรงบริเวณมือตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะทำให้พื้นที่แถวๆนี้เนี่ยก็มีความเรียบร้อยนะคะ เราสามารถวางของเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ สิ่งที่ชอบมากเนี่ยก็คือหน้าจอ Advanced Touch หน้าจอสัมผัสที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ แปด นิ้วด้วยกันค่ะ เราเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของเราด้วย Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้นะคะ โดยที่ใช้การเสียบสายเข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ข้างล่างหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามาพร้อมกับ ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ต แล้วก็มี Power Outlet สิบสอง โวลต์นะคะ ช่องจุดบุหรี่มาให้ หนึ่ง อันตรงนี้ค่ะ นี่ เอาล่ะ ได้เวลาไปขับรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปซื้อหนังสือกันค่ะ ที่ Asia Book สาขา Central World ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Honda City Hatchback e:HEV คันนี้นะคะ ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะคะทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบ ไอ วี Tech นะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบแปด แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวค่ะ กำลังรวมกันสูงสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดเนี่ยสูงสุด สองร้ ร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะคะ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ คันนี้เนี่ยเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ค่ะ feeling ของการขับขี่พอขึ้นมาขับเนี่ยจะรู้สึกได้ทันทีเลยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นรถที่ขับง่ายมาก เป็นรถที่แบบขับแล้วคล่องตัวขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยขับแล้วก็เข้ามือทันทีเลยนะคะ สามารถที่จะทำความคุ้นเคยกับรถได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเลยแหละ ขับสนุกมากๆเลยค่ะ ตัวรถเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันค่ะ Honda Sensing ทั้ง ห้า ระบบเนี่ยนะคะ ก็ประกอบไปด้วย ซี เอ็ม บี เอส ค่ะ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก เอ ซี ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน แอล เค เอ เอส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องเดินรถ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ แล้วก็ Auto High Beam นะคะ เอ เอช บี ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆอีกอย่างเช่น Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ช่วยลดจุดบอดในการมองเห็นของกระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ โดยจะใช้กล้องในการจับภาพแล้วก็แสดงผลผ่านหน้าจอขนาด แปด นิ้วนี่แหละค่ะ เรามาถึงร้านหนังสือ Asia Books สาขา Central World แล้วนะคะ ร้านหนังสือเนี่ยเป็นร้านหนังสือสาขาใหญ่มาก นี่เป็นหนึ่งในร้านหนังสือที่ซู่ชิงมาดูหนังสือบ่อยๆนะคะ เหตุผลที่เราจะมาดูหนังสือภาษาอังกฤษกันในวันนี้ เพราะว่านี่เป็นหนังสือที่ซู่ชิงใช้ในการฝึกภาษาอยู่เรื่อยๆ เริ่มจากการอ่านหนังสือนิทานแบบภาษาอังกฤษง่ายๆ แล้วค่อยๆไต่ระดับมาจนถึงเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองพาไปเลือกหนังสือดูว่ามีเล่มไหนที่ดูแล้ววันนี้อยากจะสอยกลับบ้านบ้างนะคะ เราเริ่มมาจากตรงนี้เลย แค่เดินเข้ามาในร้านเนี่ย <laughs> ก็เจอหนังสือเล่มแรกที่อยากจะได้แล้ว เพราะว่านี่ค่ะ Sapiens A Graphic History นะคะ Volume ทู ออกมาแล้วค่ะ เล่มนี้เนี่ยมันภาคต่อมาจาก Volume หนึ่ง อันนี้นะคะ ซึ่ง Volume หนึ่ง เนี่ยเขาก็จะเป็นการเอาหนังสือเรื่อง Sapiens ที่เป็นหนังสือแบบยอดฮิตมากๆจาก Yuval Noah Harari ที่พูดถึงประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยเอามาทำให้เป็นภาพวาดที่อ่านง่าย เล่มหนึ่งเนี่ยออกไปสักพักแล้วอ่านจบไปนานละ แล้วก็รอเล่มสองมายาวนานมาก อันนี้แบบดีใจมากที่เล่มสองออกมาแล้วนะคะ คือเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับประวัติของมนุษย์ที่เล่าย้อนไปตั้งแต่ว่ามนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดกี่เผ่าพันธุ์ แล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงได้เหลือแค่มนุษย์เผ่าพันธุ์เราที่เป็นโฮโมเซเปียน ทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ส่วนเล่มสองเนี่ยจะเริ่มมาถึงการสร้างเป็นแบบ civilization หรือว่าอารยธรรมขึ้นมาละ ซึ่งอันนี้ยังไงก็ต้องซื้อกลับไปวันนี้ต้องมีเอาไว้ในคอลเลกชันให้ได้นะคะ จริงๆซู่ชิงคิดว่าเหมาะมากเลยเป็นหนังสือที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะซื้อแล้วก็อ่านให้ลูกฟัง คือจริงๆเนื้อหาเนี่ยเด็กๆอาจจะอ่านเข้าใจยากนิดหน่อย แต่ว่าถ้ามีภาพวาดอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ชี้แล้วก็เล่าไปให้ฟังได้นะคะ โอเค ได้มาหนึ่งเล่มแล้วนะคะ ซู่ชิงได้เป็นสายซื้อหนังสือแบบไม่ห่อปกพลาสติกนะคะ <laughs> รู้สึกว่าแบบมันเปลืองพลาสติกแล้วถ้าเอาไปอ่านแบบนี้มันได้สัมผัสหนังสือจริงๆอ่ะมันดูแบบมีความสุขมาก เอ๊ะ ตรงนี้มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จริงๆอ่านแล้ว แต่ว่าอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ The Midnight Library นะคะของ Matt Haig หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแบบแนว fiction นะคะ ก็คือเป็นหนังสือเรื่องแต่งที่อ่านแล้วมันก็มีความชุบชูใจเหมือนกัน คือมันมีความเศร้าลึกๆ เพราะว่าตัวเอกของเรื่องนี้เนี่ย รู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว แล้วก็ตัดสินใจว่าจะฆ่าตัวตายภายในเวลาเที่ยงคืน แต่ก็เกิดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ตื่นมาในห้องสมุดแล้วก็ทำให้ย้อนนึกถึงชีวิตที่ผ่านมา ย้อนนึกถึงความเสียใจว่าทำไมไม่เดินเส้นทางนั้นไม่เดินเส้นทางนี้ แล้วก็ค้นหาเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ต่อ The Midnight Library วันนี้ไม่ได้ซื้อเล่มนี้เพราะว่าอ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแบบอยากจะแนะนำค่ะ โอเค เราไปดูเล่มต่อไปกันดีว่าเราจะซื้ออะไรนอกจากแนวประวัติศาสตร์แล้วนะคะ อีกแนวที่ซู่ชิงชอบอ่านช่วงหลังๆ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรือว่ากลไกการทำงานของทั้งแบบร่างกายทั้งจิตใจของมนุษย์ หรือว่าเรื่องแบบหนังสือที่เป็นแฟกต์ต่างๆนะคะ เมื่อกี้เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเล่มนี้โดดเด่นมากๆ ปกสีส้มแจ๊ดเลย เล่มนี้มีชื่อว่า Numbers Don't Lie นะคะ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด อย่างที่เราควรต้องรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ หนังสือแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นบทสั้นๆนะคะ บทหนึ่งอาจจะประมาณสักแบบ สามสี่ หน้า แต่ว่าก็จะจั่วหัวด้วยหัวข้อที่น่าสนใจ อย่างเช่นเรามาดูสารบัญกันดีกว่า หัวข้อจั่วเอาไว้ว่าการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเอง อ๋อ อันนี้ก็จะค่อนข้างแบบว่าทันสมัยอยู่นะ มีอีกหลายหัวข้อที่น่าสนใจเลย อย่างเช่นหัวข้อใน Countries เนี่ยก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าประเทศจีนจะไปได้ไกลแค่ไหน เฮ้ย อ่านแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าไปได้ไกลด้านไหนอ่ะ โอ้อยากรู้จังเลย หรือว่าลองเอาอินเดียมาประกบกับจีนดู แต่ละหัวข้อเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าอ่านแล้วมันจบเป็นเรื่องๆไปได้นะคะ และเป็นหนังสือที่ feel good ตรงที่ว่ารู้สึกว่า เอ้ย พออ่านจบแต่ละบทแล้วเนี่ยเหมือนเราได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น นิดนึงก็ยังดี เล่มนี้ก็เลยให้เป็นเล่มที่สองที่เราจะสอยไปในวันนี้ Numbers Don't Lie และตรงนี้นะคะมีคำนิยมจากบิลเกตส์ด้วย บอกว่าคนนี้เนี่ย Vaclav Smil เนี่ยไม่รู้อ่านชื่อถูกแค่ไหนนะ เป็นผู้เขียนหนังสือที่บิลเกตส์แบบตั้งหน้าตั้งตาคอยหนังสือของเขามากที่สุด เฮ้ย บิลเกตส์เขียนคำนิยมแบบนี้แล้วต้องโดนแล้วแหละ อันนี้เล่มที่สองไปกันต่อค่ะ มาอยู่ที่หมวดหมู่ International Bestsellers บ้างนะคะ จริงๆแล้วใน Asia Books เนี่ยเขาจัดหมวดหมู่หนังสือดีมากเลยนะ คือตั้งแต่หน้าร้านมาจนถึงตรงนี้เลยอะมีความรู้สึกว่าเราเดินแล้วเราก็กวาดสายตาดูหนังสือที่น่าสนใจได้เรื่อยๆ คือลายสายตามันทำให้เราเดินเข้ามาจนถึงตรงนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นหนังสือเล่มที่เราจะยังไม่ซื้อวันนี้ แต่ว่าซู่ชิงอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆ อันนี้หนังสือเรื่อง เอ ไอ ส สองพันสี่สิบเอ็ด นะคะ ผู้เขียนก็คือไคฟูลี ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยสาเหตุที่สนใจเพราะว่าผู้แต่งเป็นคนเดียวกันกับเล่มนี้ไงคะ เอ ไอ Superpower ที่พูดถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในเมืองจีน แล้วก็เปรียบเทียบกับใน Silicon Valley นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ซู่ชิงอ่านแทบจะแบบรวดเดียวจบ เพราะว่าเขาบอกถึงภาพรวมของวงการเทคโนโลยีในเมืองจีน ทำให้เราได้เห็นว่าหุยมันแตกต่างจากแบบวงการเทคโนโลยีของอเมริกาเหมือนกันนะ แนวคิดวิธีการพัฒนา เอ ไอ ต่างๆเนี่ยมันเป็นคนละรูปแบบกันเลย เล่มนี้เนี่ยอ่านแล้วชอบมาก ก็เลยพอมาเห็นเล่มนี้ กระโดดดีใจร้องกรี๊ดอยากอ่านมาก ไคฟูลีนะคะเขาเขียนเล่มนี้กับคุณเฉินชิวแฟนเนี่ยเขาบอกว่าเล่มนี้มันจะไม่เชิงเหมือนกับ เอ ไอ Superpower แต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบเหมือนกับ Science Fiction หรือว่า Sci-Fi นะคะที่จะพูดถึงเทคโนโลยีในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็เลยเป็นแบบตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด บวกเข้าไปอีก ยี่สิบ ปี มีการจินตนาการนะคะว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยผ่านไปอีก ยี่สิบ ปี มันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรายังไงบ้าง โดยที่ทำเป็นเนื้อเรื่องแบบแนว fiction เลย ก็ไม่ได้อ่านแนวไซไฟมานานนะคะ คิดว่าควรจะต้องเริ่มที่เล่มนี้แหละ อันนี้ซื้อไปแล้ว แต่อยากจะแนะนำก็เลยเอามาพูดถึงนะคะ ใครที่ชอบหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ หรือว่าชอบอ่านไซไฟเนี่ยก็ลองดูนะ อาจจะชอบเล่มนี้ก็ได้ แต่เล่มที่เราจะซื้อเป็นเล่มสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือเล่มนี้ ตึดึง น่าคุ้นๆไหมคะคุณคนนี้ คุณเจฟเบโซสนะคะ กับหนังสือเรื่อง Amazon Unbound ค่ะ Amazon Unbound เนี่ยสาเหตุที่ซู่ชิงเตะตาเล่มนี้ ทั้งทั้งที่มีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ Amazon หรือว่า Jeff Bezos เยอะมากมีหลายเล่มมาก เพราะว่าคนเขียนเล่มนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่เขียนเรื่อง The Everything Store ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Amazon เหมือนกันนะคะ ก็คือคุณ Brad Stone The Everything Store เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อตั้ง Amazon ขึ้นมาเริ่มตั้งแต่สมัยที่แบบยังอยู่ในโรงรถ แล้วก็ทำเป็นการขายหนังสือออนไลน์ครั้งแรก ทีมงานก็น้อยนิดมาก ตอนนั้นยังไม่มีใครขายหนังสือออนไลน์ แล้วก็ค่อยๆเป็นการสร้างอาณาจักรของ Amazon ขึ้นมานะคะ เล่มนี้เนี่ยซูชิงเชื่อว่ามันจะออกแนวแบบภาคต่อของ The Everything Store ก็คือจะค่อยๆพูดถึงการที่ Amazon เนี่ยเริ่มขยายอาณาจักรใหญ่ขึ้นกว่านั้น ด้วยการอาจจะไปซื้อธุรกิจอื่นๆ อย่างเช่น Whole Foods หรือว่าการขยายธุรกิจ เอ ดับเบิลยู เอส ที่เป็น Cloud Service จนกระทั่งเป็นธุรกิจที่ทำให้ Amazon เนี่ยได้รายได้มหาศาลเลยนะคะ รวมไปถึงช่วงหลังเนี่ยเจฟ เบโซสเขาก็มีข่าวที่แซ่บเป็นข่าวฉาวละกันเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวก็คือการเลิกกับภรรยาของตัวเอง แล้วก็แบบมีแฟนใหม่อะไรอย่างนี้รวมไปถึงการที่ภรรยาเขาก็บริจาคเงินจำนวนมหาศาลให้กับการกุศลนะคะ ก็หวังว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยทำให้เราได้เห็นภาพกว้างของ Amazon กันมากขึ้นต่อจาก The Everything Store ที่เราได้เห็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ Amazon นะคะ ดังนั้นเล่มนี้จึงเป็นเล่มที่สามที่ซูชิงจะใส่เข้ามาใน shopping list ในวันนี้ พอไหมอะสามเล่มพอแล้วเนาะปกติเวลาเข้าร้านหนังสือก็จะซื้อประมาณสามเล่มนะคะ ถามว่าอ่านจบทุกเล่มไหมก็ก็ไม่ได้หมดนะคะ บางเล่มก็ดองพอสมควรเหมือนกัน นี่ค่ะหนังสือทั้ง สาม เล่มนะคะช็อปจริงซื้อจริงนะคะ วันนี้เอาหนังสือกลับบ้านไปอ่านจริง ๆนะคะ เวลามาร้านหนังสือแล้วเจอหนังสือที่ชอบจะรู้สึกเหมือนกับใจเต้นตึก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 แบบเหมือนกับได้เจอคนที่เรารักอะไรอย่างนี้ เคยอ่านผลวิจัยเขาบอกว่าการที่เราจะมีหนังสือล้อมรอบอยู่รอบๆตัวเรานะคะ มันเป็นเครื่องเตือนที่ดีมากเลยให้เรารู้ว่ายังมีความรู้อีกเยอะมากในโลกใบนี้ที่เรายังไม่รู้ แล้วมันจะกระตุ้นให้เราอยากหาความรู้อยู่เสมอนะคะ นี่แหละเป็นข้อดีของหนังสือเอาล่ะเรากลับกันดีกว่าไปไปขึ้นรถกันค่ะ พอได้ขับแล้วนะคะก็ทำให้รู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่โดดเด่นทางด้านไลฟ์สไตล์มากๆเลยนะคะเป็นรถที่เข้าไปขับครั้งแรกเนี่ยก็เข้ามือทันทีขับง่ายมากๆจะขับคนเดียวหรือว่าสลับกันขับภายในครอบครัวก็ได้นะคะและด้วยความที่มันอเนกประสงค์มากๆเนื่องจากว่ามีโหมดในการเก็บสัมภาระหลายโหมดเนี่ยก็ทำให้ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตได้หลายแบบมากๆอย่างวันนี้เนี่ยเราไปแค่ซื้อหนังสือนะคะไม่ต้องบรรทุกของอะไรมากมายก็สบายๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็จะมีบางวันที่ซู่ชิงต้องการใช้พื้นที่สัมภาระมากขึ้นอย่างเช่นการออกไปถ่ายรายการบางทีเนี่ย prop ก็เยอะแยะมากมายที่ต้องขนไปนะคะหรือว่าไปทำงานพิธีกรเนี่ยเราก็ต้องเอาเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าไปเปลี่ยนหลายแบบเหมือนกันรถคันนี้ก็จะตอบโจทย์มากเลยค่ะและด้วยความที่เป็น Full Hybrid เนี่ยก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ Honda City Hatchback e:HEV นะคะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันค่ะ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty คันนี้นะคะเป็นสีที่เป็นสีใหม่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสีแดง Ignite สีขาว Platinum สีดำ Crystal สีเทา Sonic แล้วก็สีเทา Meteoroid ค่ะ ราคาของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับประกันไฮบริดแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบ ปีนะคะ แล้วก็ประกันระบบไฮบริดอยู่ที่ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถไปดูคันจริงหรือว่าทดลองขับได้ที่โชว์รูม Honda ทุกสาขาค่ะ วันนี้ซู่ชิงลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ